เคยไหมที่มือกดปุ่มบล็อกไปแล้ว แต่ใจกลับรู้สึกผิดจน move on ไม่ได้ การตัดใครสักคนออกจากวงโคจรชีวิต ไม่ใช่เรื่องโหดร้าย แต่การทนเห็นสิ่งที่บั่นทอนใจต่างหาก คือการใจร้ายกับตัวเองที่สุด มาฟัง 5. ข้อคิดที่ยืนยันว่าการกดบล็อก คือสิทธิที่คุณทำได้ค่ะ ข้อที่ 1 ชีวิตของคุณไม่ใช่ สาธารณะ เปรียบเหมือนบ้านที่คุณ มีสิทธิ์ไม่เปิดประตูให้ใครใส่รองเท้าสกปรกเข้ามาเหยียบย่ำ การจำกัดการเข้าถึง คือการสร้างรั้วปกป้องความสงบในใจ ข้อที่ 2 แบตเตอรี่หัวใจ มีค่าเกินกว่าจะใช้กับแอปที่กินพลังงาน คน toxic ก็เหมือนแอปที่เปิดไว้แล้วเครื่องร้อนและแบตหมดไว ปิดกั้นเขาไปเถอะค่ะ เพื่อ save พลังงานไว้ให้คนที่รักคุณจริงๆ ข้อที่ 3 ยอดกดชอบไม่สำคัญเท่าความสบายใจ มีเพื่อนร้อยคนที่ทำให้ระแวง ไม่สู้มีเพื่อนคนเดียวที่ทำให้อุ่นใจ ตัดคนปลอมๆออกไป เพื่อเหลือที่ว่าง ให้ความสัมพันธ์ที่จริงใจเท่านั้น ข้อที่ 4 ความเงียบ คือคำตอบที่เสียงดังที่สุด ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายให้คนที่ไม่คิดจะฟัง การถอยออกมาเงียบๆ ไม่ส่อง ไม่รับรู้ คือการบอกว่า ฉันเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่ลงไปเล่นเกมที่ไม่มีวันชนะ ข้อที่ 5 การกดบล็อก คือการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ให้ตัวเอง เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ต้องลบไฟล์ขยะเพื่อให้ทำงานเร็วขึ้น คุณไม่ได้สูญเสียใครไป แต่คุณกำลังได้ความสุขและเวลาคุณภาพกลับคืนมา ดังนั้น เลิกขอโทษที่เลือกความสบายใจให้ตัวเอง ความว่างเปล่าหลังการตัดคนแย่ๆ คือพื้นที่ของความสงบสุขที่กำลังเกิดขึ้น ยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจก และใช้ชีวิตให้มีความสุขจริงๆ ขอให้วันนี้ใจของคุณเบาสบายกว่าเมื่อวานนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น แชร์ต่อให้กับคนที่คุณรักหรือคนที่อาจต้องการพลังใจในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามพื้นที่ใจ แห่งนี้ไว้ เพราะเราจะเติบโตและเยียวยาใจไปด้วยกัน